สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับยูฟ่าเตรียมสอบสวนเดือด สตาฟโค้ชแอตมาดริดถูกกล่าวหาถ่มน้ำลายใส่แฟนลิเวอร์พูลสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเตรียมเปิดการสอบสวนเหตุการณ์ความวุ่นวายบริเวณข้างสนาม หลังประตูชัยของเวอร์จิลฟานไดค์ในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนชนะแอตเลติโกมาดริด 3-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึงข้อกล่าวหาหนักว่าสตาฟโค้ชของทีมเยือนถ่มน้ำลายใส่แฟนบอลเจ้าถิ่นด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นของความเดือดเกิดขึ้นหลังลูกโหม่งในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 92 ของกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่ส่งให้แอนฟิลด์ระเบิดความดีใจ แต่ทันใดนั้นเองดิเอโกซิเมโอเน่กุนซือของตราหมี กลับมีปากเสียงอย่างรุนแรงกับแฟนบอลหงแดงที่อยู่ใกล้กับม้านั่งสำรองของทีมเยือน จนสุดท้ายเจ้าตัวถูกไล่ออกจากสนามทันที ขณะความชุลมุนกำลังเกิดขึ้น หนึ่งในทีมงานของซิเมโอเน่ซึ่งยังไม่ถูกระบุชื่อแน่ชัด ก็ถูกจับภาพว่ามีพฤติกรรมถ่มน้ำลายใส่แฟนบอลรายหนึ่ง ที่กำลังมีปากเสียงกับซิเมโอเน่ด้วย โดยมีคลิปวิดีโอจากแฟนบอลที่อยู่ในอัฒจันทร์ฝั่งใกล้เหตุการณ์ยืนยันพฤติกรรมดังกล่าวอีกด้วยนะครับ จากรายงานของพอล จอยส์แห่ง The Times ระบุว่ายูฟ่าจะใช้คลิปและรายงานการแข่งขันเป็นหลักฐานในการตัดสินใจว่าจะเปิดการสอบสวนเชิงลึกหรือไม่ และอาจร้องขอให้สโมสรลิเวอร์พูลมอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมหากจำเป็น
หลังเกม ซิเมโอเน่ให้สัมภาษณ์แบบยอมรับว่าไม่ควรมีปฏิกิริยาเกินเหตุในจังหวะนั้น แต่ก็ย้ำว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง พร้อมทิ้งท้ายเป็นนัยว่าการยั่วยุนั้นอาจมีนัยเหยียดเชื้อชาติ หรือเกี่ยวโยงถึงสงครามฟอล์กแลนด์ ซึ่งเป็นประเด็นอ่อนไหวระหว่างสหราชอาณาจักรและอาร์เจนตินา อย่างไรก็ตาม แฟนบอลรายหนึ่งที่ถูกระบุว่าอยู่ในเหตุการณ์ ได้ออกมาตอบโต้ผ่านคลิปวิดีโอบนแพลตฟอร์ม X โดยยืนยันว่าไม่มีการเหยียดเชื้อชาติ หรือเอ่ยถึงสงครามฟอล์กแลนด์แต่อย่างใด และวิจารณ์ว่าซิเมโอเน่ไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้คลุมเครือ จนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ เขาควรพูดให้ชัดไปเลยว่าไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น แต่การที่เขาเดินหนีโดยไม่ตอบคำถาม มันยิ่งทำให้คนเอาไปตีความกันไปเอง แฟนบอลคนดังกล่าวระบุในวิดีโอ ขณะนี้ยูฟ่ากำลังรอรับรายงานฉบับสมบูรณ์จากผู้ตัดสินและผู้ควบคุมการแข่งขัน ก่อนจะพิจารณาดำเนินการทางวินัยกับบุคคลหรือสโมสรใดที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับ
ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ อาร์เน่ สล็อตเปิดใจจุดเดียวที่ผิดหวังในตลาดนักเตะซัมเมอร์ เสียดายมาร์คเกฮียังมาไม่ถึงแอนฟิลด์ อาร์เน่ สล็อตออกมาเปิดใจถึงความผิดหวังเพียงหนึ่งเดียวในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นก็คือดีลที่ไม่สมหวังในการคว้าตัวมาร์คเกฮี ปราการหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลสนะครับ แม้ว่าทั้งสองสโมสรจะสามารถตกลงค่าตัวกันได้ และเกฮีผ่านการตรวจร่างกายกับแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่การย้ายทีมก็ต้องถูกเบรกกลางอากาศ หลังพาเลซไม่สามารถหาตัวแทนมารับช่วงได้ทันเวลาทำให้ดีลล่มในช่วงนาทีสุดท้าย สล็อตให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport โดยยอมรับว่านี่คือเรื่องที่น่าผิดหวังทั้งสำหรับตัวเขาและนักเตะเอง มันน่าผิดหวังนะครับ ทั้งสำหรับทีมของเราและสำหรับตัวเกฮีเอง สล็อตกล่าว เราอยากได้เขามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้จริง ๆ เขาน่าจะเข้ามาเติมเต็มแนวรับของเราได้เป็นอย่างดี เกฮีเหลือสัญญากับคริสตัลพาเลซอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และการเจรจาครั้งนี้ก็มีแนวโน้มจะเป็นดีลสุดคุ้มสำหรับลิเวอร์พูล ซึ่งทำให้สโมสรหมายมั่นจะคว้าตัวในราคาที่ถูกกว่าปกติ
ลิเวอร์พูลจะกลับมาล่าตัวเกฮีอีกครั้งในเดือนมกราคมหรือไม่ นี่จะเป็นคำถามใหญ่ที่น่าติดตามนะครับ เพราะหากพาเลซยังไม่สามารถต่อสัญญากับกองหลังวัย 25 ปีรายนี้ได้ พวกเขาอาจจำเป็นต้องปล่อยตัวในเดือนมกราคม เพื่อไม่ให้เสียไปแบบฟรีๆ เมื่อหมดสัญญาในซัมเมอร์หน้า เกฮีเองก็มีความต้องการที่จะก้าวขึ้นไปเล่นให้กับสโมสรระดับท็อป และเขาเคยตอบรับเงื่อนไขที่จะย้ายมาแอนฟิลด์แล้วก่อนที่ดีลจะล่มแบบไม่คาดคิด ฝั่งลิเวอร์พูลเองแม้จะพลาดเกฮี แต่ก็ถือว่าตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก พวกเขาทุบสถิติสโมสร 2 ครั้งจากดีลของอเล็กซานเดอร์ อีซักและฟลอเรียน เวียส ซึ่งเป็นการเสริมทัพระดับบิ๊กเนมที่น่าจับตาว่าจะสามารถยกระดับทีมได้มากน้อยแค่ไหน ลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม และแฟนบอลก็หวังว่าเหล่าตัวใหม่จะช่วยกันรักษาแชมป์พรีเมียร์ลีกไว้ได้อีกสมัย รวมถึงไปได้ไกลในเวทียุโรปกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ หงสิงห์จ้องฉกมิกกี้ฟานเดอเฟนส่อเป็นดีลเซอร์ไพรส์ตลาดหน้า ลิเวอร์พูลและเชลซีกำลังจับตาสถานการณ์ของมิกกี้ฟานเดอเฟน ปราการหลังตัวเก่งของท็อตแนมฮอสเปอร์อย่างใกล้ชิด ท่ามกลางความเป็นไปได้ที่จะเปิดศึกชิงตัวกันในตลาดนักเตะรอบถัดไปนะครับ ตามรายงานจาก The Boy Hotspur กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 24 ปีรายนี้กำลังได้รับความสนใจจากทั้งสองยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีก รวมถึงสโมสรระดับท็อปของยุโรปอย่างเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกหลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายจากโวล์ฟสบวกมาเล่นในอังกฤษ แม้จะเป็นดีลที่สเปอร์สคว้าตัวมาได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อไม่กี่ปีก่อน แต่ตอนนี้ฟานเดอเฟนกำลังถูกมองว่าอาจพร้อมก้าวขึ้นไปอีกขั้น และอาจเป็นเรื่องยากสำหรับไก่เดือยทองที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้ได้ รายงานยังเปิดเผยว่าสัญญาของเจ้าตัวกับสเปอร์นั้นอยู่ในระดับค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างต่ำ หากเทียบกับทีมที่พร้อมยื่นข้อเสนออย่างลิเวอร์พูลหรือเชลซี ซึ่งแน่นอนว่าสามารถมอบผลตอบแทนที่สูงกว่าทั้งในเรื่องรายได้และความมั่นคงในการลุ้นแชมป์
ลิเวอร์พูลมองฟานเดอร์เฟนเป็นตัวแทนระยะยาวของฟานไดค์แม้ฟานไดค์จะยังคงเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของหงส์แดง แต่ด้วยอายุที่มากขึ้น การมองหาตัวแทนระยะยาวจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น และฟานเดอร์เฟนก็ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมทั้งเรื่องโปรไฟล์ สไตล์การเล่น และสัญชาติ เชลซีเองก็ต้องการเสริมแนวรับเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังมีเสียงวิจารณ์ต่อแนวรับชุดปัจจุบันที่ยังไม่สามารถสร้างความมั่นใจได้มากพอในฤดูกาลนี้ สเปอร์อาจต้องกุมขมับหากดีลนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แม้ฤดูกาลนี้สเปอร์จะมีลุ้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่รับประกันในระยะยาว ขณะที่ทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีต่างก็เป็นทีมที่มีแผนการระยะยาว และเม็ดเงินเพียงพอในการดึงดูดนักเตะระดับท็อป ที่ผ่านมาสเปอร์เคยต้องเสียแข้งคนสำคัญมาแล้วหลายราย ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคน แกเรตเบล หรือลูก้าโมดริชและดีลของฟานเดอร์เฟนก็อาจกลายเป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่แฟนไก่ต้องลุ้นตัวโก่งนะครับ
ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ฟานไดค์เผยคำพูดปลุกใจถึงอีซักก่อนประเดิมสนาม พร้อมยอมรับหงส์ยังสร้างปัญหาให้ตัวเอง เวอร์จิลฟานไดค์เปิดเผยว่าเขาได้พูดอะไรกับอเล็กซานเดอร์อีซักก่อนที่ดาวยิงค่าตัว 125 ล้านปอนด์จะลงสนามนัดแรกให้กับหงส์แดงในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมยอมรับว่ายังมีบางอย่างในเกมที่ทีมทำให้มันยากโดยไม่จำเป็นนะครับในเกมดังกล่าวอีซักได้ลงเล่นเป็นเวลา 58 นาทีและโชว์ศักยภาพให้เห็นทันที โดยมีจังหวะยิงเข้ากรอบถึง 2 ครั้ง รวมถึงเริ่มพัฒนาความเข้าใจกับฟลอเรียนเวียตส์ฟานไดค์ปลื้มอีซัก เชื่อช่วยทีมได้แน่ในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ผมบอกกับเขาก่อนเกมว่าทำในสิ่งที่เป็นนายสนุกกับมัน และมีบทบาทสำคัญกับเกมให้ได้ฟานไดค์เผยกับสื่อ ซึ่งความสำคัญนั้นไม่จำเป็นต้องวัดจากการยิงประตูเสมอไปนะครับ มันรวมถึงการเชื่อมเกมและการไล่เพรสด้วย และผมว่าทุกอย่างที่เขาทำมันดีมาก นี่เพิ่งเป็นแค่การเริ่มต้น เขาต้องฟื้นตัวให้ไวและไม่ว่าเขาจะได้ออกสตาร์ทอีกครั้งในวันเสาร์หรือไม่ เขาก็ต้องพร้อมช่วยทีม นักเตะใหม่ทุกคนต้องใช้เวลาปรับตัวเป็นเรื่องธรรมดา แต่พวกเขาทำได้ดี และเราก็จะเดินหน้าต่อไป ยอมรับทีมยังมีจุดให้แก้ แต่จิตใจนักสู้คือหัวใจของทีมชุดนี้ ประตูชัยในช่วงทดเจ็บของฟานไดค์เป็นครั้งที่ 5 ติดต่อกัน
ที่ลิเวอร์พูลยิงประตูช่วงท้ายเกมเพื่อคว้าชัยชนะ และถึงแม้พวกเขาจะนำก่อน 2-0 จากแอนดี้โรเบอร์สันและโมซาลาห์แต่กลับโดนมาโกสโยเรนเต้ยิงตีเสมอ 2-2 ก่อนที่สุดท้ายจะเฉือนชนะได้ ฟานไดค์ยอมรับว่าการเสียประตูแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำๆ มันไม่จำเป็นเลยจริงๆครับ เราปล่อยให้พวกเขาได้ประตูคืนก่อนพักครึ่ง และนั่นทำให้พวกเขามีกำลังใจเพิ่มขึ้น ประตูที่ 2 ก็ยังมาจากจังหวะแฉลบอีกด้วย ซึ่งมันน่าหงุดหงิดนะครับ แต่พวกเราแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความไม่ยอมแพ้อีกครั้ง มันเป็นสิ่งที่อยู่ใน DNA ของลิเวอร์พูล แต่แน่นอนว่าเราไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องไล่ตามแบบนี้ตลอดเวลา เราควรปิดเกมให้ได้ตั้งแต่มีโอกาส และทำได้ดีกว่านี้ ถึงจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่เรากำลังก้าวไปข้างหน้า เรียนรู้และผมมั่นใจว่าเราจะพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับดาร์บี้แมตช์กำลังรออยู่ ฟานไดค์มั่นใจนักเตะใหม่เอาอยู่ศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้อาจมีแข้งลิเวอร์พูลที่ได้ประเดิมสนามในเกมใหญ่ถึง 5 ราย และกัปตันชาวดัชก็ยืนยันว่าทุกคนในทีมจะเตรียมตัวอย่างดี แน่นอนว่าเราไม่ปล่อยให้พวกเขาต้องหาทางรับมือกันเองหรอกครับ พวกเขาพอจะรู้บรรยากาศอยู่บ้าง แต่ผู้จัดการทีมจะมีการประชุม ทีมงานจะช่วยกันให้ข้อมูล และทุกคนในทีมจะพูดคุยกัน ผมมั่นใจว่าพวกเขาจะรับมือได้ดี พวกเขาเคยเล่นในสนามใหญ่ๆ เกมใหญ่ ๆ มาแล้ว แม้จะไม่ใช่เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ก็ตาม รู้ดีว่าเกมกับเอเวอร์ตันไม่ง่าย แต่พร้อมรับมือ เอเวอร์ตันเริ่มต้นฤดูกาลได้น่าประทับใจ และมีแนวโน้มจะมาเล่นเกมรับลึกเช่นเดียวกับที่เบิร์นลีย์และแอตเลติโกมาดริดทำมาก่อนหน้า ฟานไดค์กล่าวว่า แน่นอนมันจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่หนัก พวกเขาเล่นเกมรับได้ดี เกมกับแอตเลติโกเราก็เห็นแล้วว่าทีมของซิเมโอเน่ไม่เคยยอมแพ้ และสู้จนวินาทีสุดท้าย กับเบิร์นลีย์เราต้องรอจนถึงนาทีสุดท้ายกว่าจะยิงได้ และเกมกับเอเวอร์ตันก็จะไม่ต่างกันแน่ พวกเรารู้ดีว่าเจอกับพวกเขายากแค่ไหน แต่เราพร้อมครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เวอร์เนอร์ยกย่องทีมบริหารลิเวอร์พูลไม่คิดก๊อปคล็อปแต่เลือกสล็อตเพราะเชื่อในแนวทางของเขา ทอม เวอร์เนอร์ ประธานสโมสรลิเวอร์พูลออกโรงกล่าวชื่นชมผลงานของสองหัวเรือใหญ่ฝ่ายบริหารอย่างไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์และริชาร์ด ฮิวจ์ที่มีส่วนสำคัญในการดึงตัวอาร์เน่ สล็อตมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ แทนที่เจอเก้น คล็อปอย่างไม่ลังเลนะครับ โดยเวอร์เนอร์ให้สัมภาษณ์ในรายการ The Overlap ว่าการแต่งตั้งสล็อตนั้นไม่ใช่การพยายามหากุนซือที่ก๊อปปี้สไตล์หรือความสำเร็จของคล็อปแต่เป็นการเลือกโค้ชที่มีแนวคิดและวิธีการของตัวเอง ซึ่งถูกมองว่าเหมาะสมที่สุดกับลิเวอร์พูลในยุคต่อไป
ผมต้องขอชื่นชมริชาร์ด ฮิวส์และไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์อย่างมาก เพราะพวกเขาระบุชื่อของอาร์เน่ สล็อตว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งตั้งแต่แรกเลยนะครับ เวอร์เนอร์กล่าว พวกเขาไม่ได้พยายามหาคนที่มีคุณสมบัติเลิศล้ำเหมือนคล็อปแต่กำลังมองหาใครสักคนที่มีแนวคิดเป็นของตัวเอง และสามารถพัฒนาทีมต่อไปได้ด้วยวิธีของตัวเอง จนถึงตอนนี้การตัดสินใจนั้นก็ดูจะออกผลเกินคาดเมื่อสล็อตสามารถพาหงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกของเขาที่คุมทีม พร้อมวางรากฐานสู่อนาคตด้วยผู้เล่นอายุน้อยและฟุตบอลสมัยใหม่ที่แฟนบอลเริ่มตกหลุมรักเข้าเต็มเป่านะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลิเวอร์พูลได้ข่าวดี เคอร์ติส โจนส์จ่อคืนสนามก่อนศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีสุดสำคัญก่อนเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้ หลังมีรายงานว่าเคอร์ติส โจนส์กองกลางเลือดสเกาเซอร์กำลังฟิตกลับมาทันเวลาลงช่วยทีมอีกครั้งนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตในช่วงต้นฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลแทบจะไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเลย โดยแข้งหลักอย่างฟริมปง คอเนอร์ แบรดลีย์และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ต่างหายเจ็บกลับมาแล้ว ขณะที่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เปิดบ้านเฉือนแอตเลติโกมาดริด 3-2 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา มีเพียงโจนส์กับสเตฟานบายเซติดที่ยังไม่พร้อมลงสนาม ล่าสุดลุยส์ สติลเผยในคอลัมน์ลิเวอร์พูลคอนฟิเดนเชียลว่าโจนส์กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวขั้นสุดท้าย และถูกพบเห็นที่แอนฟิลด์ในสภาพจิตใจที่ดี พร้อมยืนให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมข้างสนาม นอกจากนี้เขายังระบุด้วยว่าโจนส์กลับมาวิ่งเรียกความฟิตได้แล้ว และน่าจะมีชื่อในทีมสำหรับเกมดาร์บี้แมตช์วันเสาร์นี้ ซึ่งจะเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับสล็อตและแฟนหงส์แดงนะครับ
แม้ว่าโจนส์อาจจะยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงในเกมกับเอเวอร์ตัน แต่การที่เขาฟิตพร้อมกลับมา ก็ถือเป็นกำลังเสริมสำคัญในช่วงโปรแกรมชุก เพราะนี่คือเกมที่ 3 ในรอบ 7 วันของลิเวอร์พูล และต่อไปในสัปดาห์หน้า ยังต้องลงเล่นเกมคาราบาวคัพกับเซาแธมป์ตันอีก หากเกมนี้เจ้าตัวไม่ได้ลงสนาม เขาก็มีลุ้นออกสตาร์ทในเกมบอลถ้วยกลางสัปดาห์แทน โดยน่าจะเป็นเกมที่สล็อต rotation ผู้เล่นหลายรายอย่างแน่นอน และที่สำคัญลิเวอร์พูลผ่านเกมหนักกับตราหมีมาได้ โดยไม่มีแข้งคนไหนเจ็บเพิ่มเติมทำให้ณเวลานี้เหลือเพียงบายเซติดคนเดียวที่ยังไม่พร้อมใช้งาน ซึ่งถือเป็นสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับทีมที่ต้องลงเตะทุก 3-4 วันแบบนี้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับร็อบโบส่งสัญญาณอนาคต พร้อมถอยบทบาทรับภารกิจพี่เลี้ยงดาวรุ่งก่อนอำลาหงส์แอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายจอมบู๊ของลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจถึงบทบาทใหม่ในฐานะรองกัปตันทีม พร้อมเปรยถึงแผนการอำลาสโมสรในอนาคต หลังฤดูกาลนี้ต้องหลีกทางให้แข้งใหม่อย่างมิลอสเคอร์เคสขึ้นมายึดตัวจริงแทนนะครับ ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอดีตกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์เคยตกเป็นข่าวใกล้ย้ายไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดแต่สุดท้ายเจ้าตัวตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอ และเลือกอยู่สู้ต่อในถิ่นแอนฟิลด์พร้อมรับตำแหน่งรองกัปตันทีมจากอาร์เน่สล็อตมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนักฟุตบอลครับ โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูล คุณต้องพร้อมถูกท้าทายทุกฤดูกาล ร็อบโบกล่าวหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะแอตเลติโกมาดริด 3-2 โดยเขาเป็นคนยิงประตูแรกแบบมีโชคช่วย แต่ปีนี้มันต่างออกไป เพราะสโมสรดึงแบ็กซ้ายใหม่เข้ามา ซึ่งน่าจะเป็นตัวหลักคนใหม่เลย มันทำให้ผมรู้สึกแตกต่างนิดหน่อยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่พอผมตัดสินใจอยู่ต่อ ผมก็ทุ่มเต็มที่ทันทีนะครับ โรเบอร์สันยอมรับว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะหมดลงในปี 2026 และแม้ยังไม่มีการตัดสินใจเรื่องอนาคตอย่างแน่ชัด แต่เจ้าตัวก็พร้อมทำหน้าที่เป็นผู้นำเบื้องหลัง เพื่อช่วยพาทีมเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ให้ราบรื่นที่สุด ผมยังเหลือสัญญาอีกปีเดียว ผมรักการเล่นให้ลิเวอร์พูลและรักการลงสนามไปกับเพื่อนๆ ผมยังสามารถช่วยทีมในฐานะพี่ใหญ่ได้เช่นกัน
การได้เป็นรองกัปตันทีมในซีซั่นนี้ทำให้ผมรู้สึกมีความรับผิดชอบมากขึ้น และผมก็สนุกกับสิ่งนั้นครับ พอเกมเริ่มถี่ขึ้น ผมเชื่อว่าผมจะได้รับโอกาสลงเล่นพอสมควรแน่นอน ตอนนี้ผมโฟกัสกับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น และตั้งตารอฤดูกาลนี้นะครับ ในอีกด้านหนึ่งเจ้าตัวก็กล่าวชื่นชมแข้งรุ่นใหม่ที่ย้ายเข้ามาสู่ทีมจำนวนมากในช่วงซัมเมอร์ โดยย้ำว่าตนพร้อมช่วยให้ทุกคนปรับตัวเข้ากับความกดดันของการเล่นให้ลิเวอร์พูลได้ดีที่สุด นักเตะใหม่เข้ามาเยอะมาก และพวกเขายังอายุน้อยเกือบทั้งหมดด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องช่วยให้พวกเขาปรับตัว ต้องดูแลพวกเขาไม่ให้โดนกระแสมากเกินไป นี่คือลิเวอร์พูลสโมสรระดับโลก และแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในทีมที่กดดันที่สุดเช่นกัน เราทุกคนรับมือกับมันมาได้ดีตลอด และผมมั่นใจว่าเด็กๆ พวกนี้จะทำได้เช่นกัน พวกเขามีสภาพจิตใจที่พร้อมจะเล่นให้สโมสรนี้ไปอีกหลายปีเลยนะครับ แม้จะยังไม่มีการยืนยันว่าโรเบอร์สันจะอยู่กับทีมจนหมดสัญญาหรือไม่ แต่สัญญาณจากเจ้าตัวก็ชัดเจนว่า เขาพร้อมรับบทพี่เลี้ยง พาทีมเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่อย่างสง่างาม ก่อนปิดฉากช่วงเวลาสุดพิเศษกับลิเวอร์พูลในแบบที่ทุกคนจะจดจำครับ
ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เด็กนี่น่ากลัวจริงลิเวอร์พูลอาจเจอฮาแลนด์เวอร์ชั่นเยาวชน หลังซัด 6 ลูกในเกมเดียวลิเวอร์พูลอาจมีเพชรเม็ดใหม่รอวันเจอจรัสหลังจากผลงานสุดโหดของแฮร์ริสันโอไบรอัน ดาวยิงวัยละอ่อนที่เพิ่งกดไป 6 ประตูในเกมเดียวให้ทีม U15 ของหงแดง จนถูกเปรียบว่าเป็นฮาแลนด์หนุ่มนะครับ อดีตแข้งดังอย่างร็อบบี้ฟาวเลอร์และไมเคิลโอเว่นเคยแจ้งเกิดจากอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลมาแล้ว และล่าสุดแม้กระทั่งเจเดนแดนส์ก็เพิ่งสร้างความฮือฮาในทีมชุดใหญ่เมื่อไม่นานมานี้ แต่ตอนนี้สายตาทุกคู่เริ่มจับจ้องไปที่ชื่อของโอไบรอัน เจ้าหนูที่เพิ่งโชว์ฟอร์มทะลุจักรวาลด้วยการเหมายิงคนเดียว 6 ประตู พาลิเวอร์พูล U15 ถล่มสโต๊ก 7-1 อย่างขาดลอย สื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail รายงานผ่านคอลัมน์ Liverpool Confidential โดยนักข่าวสายหงส์ลูอิสติลซึ่งเผยว่าเขาได้รับข้อความจากแหล่งข่าวในสโมสรที่ถึงกับเอ่ยปากว่า เด็กคนนี้น่ากลัวจริงๆ เหมือนฮาแลนด์เวอร์ชั่นเด็กเลยสำหรับโอไบรอันเขาย้ายมาร่วมทัพหงแดงเมื่อประมาณ 18 เดือนก่อน และได้รับการจับตามองตั้งแต่ก่อนเซ็นสัญญาแล้ว โค้ชจากต้นสังกัดเก่าเคยชื่นชมว่าแฮร์ริสันมีทัศนคติที่สุดยอด ทุ่มเททั้งในการซ้อมและในเกมจริง เขามีพรสวรรค์ล้นเหลือและขยันมาก ยิงไป 24 ประตูจาก 6 นัดในเดือนนั้น จุดเด่นของเขานอกจากเรื่องการจบสกอร์อันเฉียบขาดแล้ว ยังรวมถึงทัศนคติในสนาม ความมุ่งมั่น และการทำงานหนัก ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่ลิเวอร์พูลให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ ตอนนี้แม้เขาจะยังอยู่ในระดับเยาวชน แต่จากคำเปรียบเทียบถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ปัจจุบันยิงเกิน 300 ประตูในระดับสโมสรและทีมชาติภายในวัยเพียง 25 ปี แสดงให้เห็นว่าชื่อโอไบรอันไม่ธรรมดาแน่นอน นักข่าวยังยกตัวอย่างของโจชัวอาเบะเด็กวัย 15 ที่เพิ่งเดบิวต์กับทีม U21 ของลิเวอร์พูลเมื่อไม่นานมานี้ และกำลังโดดเด่นในทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน ว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่โอไบรอันอาจเดินตามได้ แม้จะเร็วเกินไปที่จะคาดหวังสูงในตอนนี้ แต่หากโอไบรอันรักษาฟอร์ม และพัฒนาต่อไปอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งเราอาจได้เห็นเขาก้าวขึ้นมาเฉิดฉายในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลจริงๆ ก็เป็นได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ คาราเกอร์จัดให้ฟานไดค์คือหนึ่งในตำนานยิ่งใหญ่ตลอดกาลของลิเวอร์พูล แฟนบอลลิเวอร์พูลคงยิ้มไม่หุบหลังเจมี่คาราเกอร์ อดีตกองหลังขวัญใจเดอะคอปออกโรงยกย่องเวอร์จิลฟานไดค์ว่าไม่ได้เป็นแค่กองหลังระดับตำนานเท่านั้น แต่คือยักษ์ใหญ่ตัวจริงในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ แม้ปัจจุบันฟานไดค์จะยังคงเดินหน้าสร้างผลงานโดดเด่นอย่างต่อเนื่องทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้
โดยเฉพาะประตูชัยในช่วงทดเจ็บใส่แอตเลติโกมาดริดที่ทำให้ดิเอโก ซิเมโอเน่ถึงกับหัวร้อนสุดขีด แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลหงส์แดงภูมิใจยิ่งกว่าผลงานในสนาม ก็คือคำพูดจากตำนานผู้รู้จักสโมสรเป็นอย่างดีแบบคาราเกอร์ ในการให้สัมภาษณ์กับ CBS Sport คาร่าได้กล่าวว่า ผมไม่ชอบที่จะพูดแค่ว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่นั้น ที่ลิเวอร์พูลหลายคนถูกเรียกว่าเป็นตำนาน เพราะพวกเขาคว้าแชมป์ลีกหรือแชมป์ยุโรป แต่ถ้าคุณอยากแยกแยะจริงๆ ระหว่างแค่ตำนานกับสิ่งที่ผมเรียกว่ายักษ์ใหญ่ของสโมสร อย่างสตีวี ดาวกลิช ซูเนส อาลันแฮนเซน จอห์นบาร์นส์ โมซาลาห์ ฟานไดค์ก็อยู่ในกลุ่มนั้นแน่นอน มันเป็นการยกระดับแบบไม่ธรรมดา เพราะสำหรับคาราเกอร์แล้วฟานไดค์ไม่ได้เป็นแค่แข้งที่ประสบความสำเร็จในยุคของตัวเอง แต่คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลยุคใหม่ ที่มีผลต่อทีมทั้งในและนอกสนาม ตั้งแต่เข้ามาคุมแนวรับในปี 2018 ฟานไดค์เปลี่ยนแนวรับลิเวอร์พูลให้แข็งแกร่งในแบบที่แฟนบอลรอคอยมานาน และการก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมในยุคของอาร์เน่ สล็อตก็ยิ่งตอกย้ำบทบาทผู้นำทั้งในเกมและในห้องแต่งตัวนะครับ เขาคือคนที่ทำให้แข้งหน้าใหม่อย่างฟลอเรียน เวียตส์และอเล็กซานเดอร์ อีซักเล่นได้อย่างมั่นใจ ขณะที่ตัวเก๋าอย่างโมซาลาห์ก็ยิ่งอันตรายขึ้นเมื่อมีแนวรับที่ไว้ใจได้คอยหนุนหลัง ดังนั้นคำพูดจากคาราเกอร์จึงไม่ใช่แค่คำยกย่องธรรมดา แต่มันคือเครื่องหมายรับรองว่าฟานไดค์ไม่ได้เป็นแค่กองหลังระดับโลก แต่เขาคือยักษ์ใหญ่ตัวจริงในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ กุนซือเก้าอี้ร้อนแฟนอาแจกเรียกร้องปลดไฮติงก้าหลังพาทีมพ่ายคารัง 2 แข้งหงส์ร่วมเกม อนาคตของจอห์นไฮติงก้ากุนซืออาแจกอัมสเตอร์ดัมเริ่มสั่นคลอนตั้งแต่ต้นฤดูกาลหลังพาทีมพ่ายคาบ้านต่ออินเตอร์มิลาน0-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลให้ปลดออกจากตำแหน่งทันทีนะครับ อดีตผู้ช่วยโค้ชลิเวอร์พูลรายนี้เพิ่งถูกแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจบฤดูกาลแรกกับหงส์แดง แต่ผ่านไปเพียง 6 นัดในฤดูกาลใหม่ ความกดดันก็ถาโถมใส่แบบไม่หยุดหย่อน เกมล่าสุดที่อัมสเตอร์ดัมอารีนากลายเป็นจุดเดือดเมื่อแฟนบอลอาแจกต่างพากันแสดงความไม่พอใจต่อแท็กติกและการจัดการเกมของไฮติงกาโดยเฉพาะการตั้งรับลูกนิ่งที่เปิดช่องให้มาคัสตูรามซัด 2 ตุงให้ทีมเยือน เสียงวิจารณ์จากแฟนบอลในโซเชียลมีเดียก็ไม่เบา มีทั้งคำพูดอย่าง นี่อาจเป็นการแต่งตั้งที่งงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ไปจนถึงการเหน็บแนมเรื่อง DNA อาแจกที่กลายเป็นข้ออ้างแทนความเป็นมืออาชีพ และขอให้รีบแก้ไขความผิดพลาดนี้ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป สื่อใหญ่อย่าง ESPN ก็ไม่ปล่อยผ่าน โดยไทสวาเกอร์มันนักข่าวชื่อดังถึงกับบอกว่า วิธีการสื่อสารของไฮติงกาในฐานะโค้ชนั้นซับซ้อนราวกับเขาวงกตขณะที่แฟนบอลอีกคนถึงกับบอกว่าการแต่งตั้งเขาคือการดูถูกแฟนบอลอย่างแท้จริง
แม้บอร์ดบริหารอาแจ็กซ์ยังไม่มีท่าทีชัดเจนว่าจะปลดไฮติงกาหรือไม่ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ สโมสรแห่งนี้ใช้โค้ชไปแล้วถึง 7 คนในรอบเพียง 3 ปี นับตั้งแต่เอริกเทนฮากย้ายไปคุมแมนยูไนเต็ดในปี 2022 ไฮติงกาเองเคยรับบทกุนซือขัดตาทัพเมื่อปี 2023 และทำผลงานได้ดี แต่สุดท้ายก็ถูกมองข้ามเมื่อสโมสรเลือกแต่งตั้งเมาริสไตน์ซึ่งอยู่ได้เพียง 4 เดือนก่อนถูกปลด และไฮติงกาจึงกลับมาอีกครั้งในรอบนี้ ลิเวอร์พูลจับตาสถานการณ์ใกล้ชิด แน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงกับสถานการณ์ของอาแจ็กซ์เนื่องจากเพิ่งปล่อย 2 ดาวรุ่งอย่างวิสเซสลาฟยาโลชและเจมส์แมคคอนเนลไปให้ทีมยักษ์ใหญ่แดนกังหันยืมใช้งานช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในเกมล่าสุด ยาโรชได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องเป็นนัดที่ 6 และเป็นการประเดิมสนามในแชมเปี้ยนส์ลีกของเขา ขณะที่แมคคอนเนลถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วง 27 นาทีสุดท้ายของเกม ปัจจุบันอาแจ็กซ์รั้งอันดับ 3 ในเอเรดิวิซี ตามหลังเฟเยนูร์ดและ PSV อยู่ และกำลังจะต้องยกพลไปเยือน PSV ไอน์โฮเฟนในเกมสำคัญสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งอาจเป็นเกมชี้ชะตาอนาคตของไฮติงกาก็ว่าได้นะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 19 กันยายนในรอบเช้านะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ